นี่คือข้าวของแมว แมวกินกำลังกินข้าวเลย สิบห้าตัวนะ นี่ยังมีอีกนี่ โอ้ ค่อยๆกินลูกค่อยๆกิน รู้เปล่า เยอะแยะเลยทีเดียวละแมว ค่อยๆกินค่อยๆกิน โอ้ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสิบห้าตัว อ่ากินกินข้าวค่อยๆกินอย่ากัดกันนะกินอ่า ที่นี่แมวสามัคคีกันดีนะฮะกินด้วยกัน อ่ากินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยนะไม่ทะเลาะไม่เบาะแว้งไม่มีตีกันเลย นะ เพราะถ้าให้ทีละจานก็แย่แน่นอน